นะครับ เราก็อยู่กันในเกม GTA san นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวเกมของเกม GTA san Mod Superman นะ หลังจากนั้นเราเลื่อนใช้สูตรเลยนะ แล้วก็ไปที่ skin V3 นั่นเองนะ แล้วก็กดตรงกลางเลยนะ กดเลย ปึ้ง แล้วก็กดตัวลบนะครับ ไอตัวลบ ปึ๊บหนึ่งรอบ อีกรอบหนึ่งนะครับ กดตัวลบอีก นั่นมาถึง 22/24 นะ ก็เลื่อนลงมานะ เห็น S MEET นะครับ แล้วก็กดเช็คถูกไปเลยนะ ปึ้ง ก็จะหน้าตาออกมาประมาณนี้เป็นซุปเปอร์แมนแล้วนะ แล้วก็มีความสามารถหลายมากเลยนะ กดเช็คถูก ครับ แล้วทำการออกไปเลย มาเดี๋ยวผมจะยกรถให้ดูนะครับ โอเค คุณต้องมีรถจอดไว้ก่อนนะครับหนึ่งคัน ไอคันนี้มันไม่ยอมให้ผมยกอ่ะ โอ้โห มา คันนี้ก็ได้ครับ เลื่อนขึ้นทั้งสองข้างเลยนะ อย่าใช้แค่รอบเดียวนะ ก็จะประมาณนี้ วิธีที่จะโยนให้กดตรงข้างล่างตรงขอบข้างล่างที่มือถือ รูปมือถือสี่เหลี่ยมนั่นครับ ก็จะเป็นการโยนรถแล้วนะ แล้วก็บินได้ด้วยเลื่อนลงมาใช้สูตรถัดจากไอวาร์ปนะครับ ก็จะเป็นการบินกดไปเลยนั่น ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ บินได้ด้วยเร่งความเร็วนะ โอ้เดี๋ยวผมตกบินใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งโอเคสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ และใครอยากโหลดนะ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างนะ มีคลิปสอนลงก็อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะ ถ้าใครอยากได้นะครับ แต่ว่ามันจะสะดุดเพราะว่าผมถ่ายรูปเอานะครับ ผมไม่ได้อัดวิดีโอนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะเครื่องผมมันไม่สามารถแสดงทับแอปอื่นๆได้นะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป